สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Relax Time กับครูแหม่มกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูอยากชวนทุกคนมาพักเรื่องเครียดๆแล้วมาคุยเรื่องที่ทำให้หัวใจพองโตกันบ้างดีกว่า กับหัวข้อพิเศษ จัดอันดับ 5 ราศีที่ความรักสุกงอม จนได้ฤกษ์สละโสดในปี 2026 ค่ะ ปีนี้จักรวาลกำลังบอกเราว่า หมดเวลาเล่นแล้วนะ เพราะดาวใหญ่หลายดวงกำลังผลักดันให้ความรักของหลายๆ คน สุกงอมเต็มที่ จนถึงขั้นเปลี่ยนสถานะจากคนคุยเป็นคู่ชีวิต หรือจากโสดเป็นสละโสดกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ครูเลยคัดมาให้เน้นๆ 5 ราศีที่มาแรงที่สุด ซึ่งอันดับที่ครูจัดมานี้บอกก่อนว่า ครูดูจากจังหวะของดวงดาวจริง ๆ ทั้งดาวพฤหัสที่ให้ส่งเสริมการเจอความรักที่ใช่ พลูโต การเปลี่ยนแปลงตัวตนเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ ยูเรนัส ที่ให้ความตื่นเต้นแปลกใหม่ และพี่เสาร์และเนปจูนที่กระตุ้นทำฝันให้มั่นคงจริงจังค่ะ มาลุ้นไปพร้อมกันค่ะ ว่าดาวเหล่านี้จะพาความรักของใครไปถึงฝั่งฝันบ้าง การจะดูคลิปนี้ให้ตื่นเต้นไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนเช็คลัคนาของตัวเอง โดยการสร้าง birth chart ตามวิธีการที่ครูแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เมื่อทราบลัคนาแล้วก็มาตามลุ้นไปด้วยกัน ว่าวิถีของความรักของคุณในปีนี้จะสดใสและลงเอยที่การแต่งงาน หรือยังคง in love กันแบบยาวๆต่อไป ถ้าพร้อมจะลุ้นแล้ว เราไปเริ่มที่อันดับ 5 กันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับ 5 ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลบอกเลยว่าปี 2026 นี้ พลังความรักของคุณสวยงามและน่าตื่นเต้นมากๆค่ะ สิ่งที่ทำให้ตุลน่าจับตามอง คือปีนี้ไม่ใช่แค่ดาวดวงเดียวทำงาน แต่เป็นเครือข่ายดาวที่ทำงานประสานกันแบบลงตัวสุดๆ ค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ที่ดาวพลูโตค่ะ พลูโตย้ายเข้ามาประจำการในเรือน 5 ราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนแห่งความรักและการแสดงออก แต่ความแพงมันอยู่ตรงนี้ค่ะ พลูโตดวงนี้เป็นดาวเจ้าเรือน2คือเรือนการเงินและคุณค่าในตัวเอง ส่งผลให้รากฐานความรักของคุณเปลี่ยนไปค่ะ แปลง่ายๆ คือ ความรักครั้งนี้จะเกิดจากการที่คุณรู้คุณค่าของตัวเองค่ะ คุณจะไม่ยอมลดสเปค ไม่ยอมรับความรักที่ต่ำกว่ามาตรฐาน รักครั้งนี้จะเป็นรักที่คุณภูมิใจ ไม่ซ่อน ไม่แอบ เป็นความรักที่ทันสมัย ล้ำสมัย และยิ่งใหญ่สมเกียรติค่ะ ความพีคยังไม่จบแค่นั้น เพราะพลูโตในเรือน 5 ทำมุมตรีโกณ หรือมุมที่ส่งกระแสถึงกันอย่างไหลลื่น ไปหาดาวยูเรนัสในเรือน 9 เรือน 9 คือเรื่องของต่างประเทศ การเดินทาง หรือโลกทัศน์ใหม่ ๆ นี่คือ aspect ที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ มันหมายถึงรักครั้งนี้จะพาคุณไปไกลกว่าเดิมค่ะ อาจจะเป็นรักต่างแดน รักต่างวัฒนธรรม หรือคนรักที่เข้ามาเปลี่ยนโลกทัศน์ของคุณ มันไม่ใช่สูตรสำเร็จเดิมๆค่ะ แต่เป็นรักที่ทำให้ชีวิตคุณกว้างขึ้น เป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน และไฮไลท์สุดท้าย ดาวเนปจูนในเรือน 7 คู่ครองทำมุมตรีโกณกับดาวพฤหัสบดีในเรือน 11 สังคม และพลูโตยังทำมุมโยกกับเนปจูนอีกด้วย นี่คือลายเซ็นวิญญาณคู่ หรือ Soulmate Signature ชัดๆ เลยค่ะ ปกติเนปจูนคือความฝัน แต่พอเจอกับพฤหัสบดีในเรือนสังคม ฝันนี้กลายเป็นจริงค่ะ นี่คือเหตุผลที่ครูให้นิยามว่า รักที่โลกต้องรู้ ตุลปี 2026 ไม่ได้แค่สละโสดเงียบๆ แต่เป็นการเปิดตัวให้สังคมรับรู้ เพื่อนฝูงยอมรับ เป็นความรักที่แตะระดับจิตวิญญาณ ไม่ใช่แค่แฟน แต่คือคนที่มองตาก็รู้ใจ เห็นกันไปถึงข้างในเลยค่ะ แต่ครูฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับชาวตุลในเมื่อดวงส่งเสริมให้คุณเจอของจริงขนาดนี้แล้ว ปีนี้ขอให้เลิกนิสัยลังเลนะคะ คุณต้องกล้าเลือกแล้วเดินหน้าไปให้สุด รับรองว่าความรักครั้งนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณแน่นอนค่ะ
ต่อกันที่อันดับ 4 ค่ะ ลัคนาราศีธนู ใครที่โสด แล้วฝันอยากมีแฟนสายฝอ หรืออยากเจอรักทางไกล ปี 2026 นี้คือปีของคุณค่ะ เส้นทางรักของธนูปีนี้สวยมาก แต่จะเป็นรักที่เคลื่อนไหวมากกว่ารักที่นั่งมองตากันเฉยๆค่ะ มาดูการเดินทางของดาวพฤหัส ดาวประจำตัวของคุณกันค่ะ ครูมองเห็น pattern ที่น่าสนใจมาก เริ่มจากปี 2024 มีคนเข้ามาจุดประกายความสัมพันธ์ ปี 2025 พัฒนาความผูกพันลึกซึ้ง คัดกรองคนที่ไม่ใช่ออกไป และไฮไลท์คือกลางปี 2026 พฤหัสเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนแห่งการเติบโตและการเดินทาง แปลว่าปีนี้ธนูจะอยู่ใน phase เติบโตเต็มตัวค่ะ คุณมีเกณฑ์จะเจอรักจากการเดินทาง การย้ายที่อยู่ หรือเรียนรู้กันในโลกกว้าง ความรักครั้งนี้จะไม่ใช่แค่เรื่องมุ้งหมิง แต่มันจะพาคุณไปเจอสังคมใหม่ ภาษาใหม่ หรือวัฒนธรรมใหม่ๆ ที่ทำให้ชีวิตคุณว้าวขึ้นกว่าเดิมค่ะ อีกจุดที่เป็น signature ของปีนี้ คือดาวยูเรนัส ย้ายเข้าเรือนคู่ครอง เตรียมใจไว้เลยค่ะว่า คู่ของคุณอาจจะมาในรูปแบบที่ไม่ธรรมดา อาจเป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษา หรือคนที่มีไลฟ์สไตล์ต่างจากคุณสุดขั้ว บางคนอาจจะเจอกันแบบปุบปับไม่ทันตั้งตัว เรียกว่าบทจะมาก็มาแบบเซอร์ไพรส์เลยค่ะ บวกกับดาวพลูโตอยู่ในเรือนแห่งการสื่อสาร ซึ่งสัมพันธ์กับเทคโนโลยีและการเชื่อมต่อ ชัดเจนมากค่ะ ว่าแชทอาจเป็นจุดเริ่ม บทสนทนาออนไลน์ แอปพลิเคชัน หรือการคุยกันผ่านหน้าจอจะเป็นกาวใจสำคัญสำหรับชาวธนู รักทางไกลหรือรักออนไลน์ปีนี้ มีโอกาสพัฒนาเป็นตัวจริงสูงมากค่ะ ธนูปีนี้อนุญาตให้ฝันถึงรักโรแมนติกได้ค่ะ แต่ต้องพิสูจน์ว่าไปต่อได้จริงไหม มันจะมีความจริงจังเข้ามาผสมกับความฝันทำให้ความสัมพันธ์นี้จับต้องได้มากขึ้นค่ะ แต่มีเรื่องต้องเตือนนิดหนึ่งนะคะ ด้วยอิทธิพลของยูเรนัสในเรือนคู่ครอง ความรักอาจจะมาเร็ว เคลมเร็ว หรือมีความแปลกจนเราตั้งตัวไม่ทัน สิ่งที่ต้องทำคือ วางข้อตกลงให้ชัดค่ะ โดยเฉพาะเรื่องระยะทางและ plan อนาคต คุยกันให้เคลียร์แต่เนิ่นๆ แล้วรักครั้งนี้จะพาคุณไปไกลสมความตั้งใจค่ะ
มาถึง Top 3 แล้วค่ะ อันดับนี้ครูขอยกให้ลัคนาราศีเมษ ถ้าพูดถึงความแซ่บและความไวในปี 2026 ไม่มีใครเกินเมษค่ะ แต่ที่ครูให้อันดับ 3 เพราะถึงแม้จะเริ่มแรง แต่การทำให้ยืนยาวต้องมีสติค่ะ ไฮไลท์แรกคือดาวพฤหัสบดีที่ย้ายจากกรกฎเข้าสู่สิงห์ เริ่มจากความรักแบบอุ่นใจ ผูกพันกันภายใน แต่พอเข้าสิงห์ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็นพลังงานธาตุไฟ คือมีความมั่นใจและอยากแสดงออกทันที เมษเป็นราศีที่ไม่ชอบความคลุมเครือค่ะ ถ้าใช่ก็คือใช่ ถ้าชอบก็จีบเลย ปีนี้คุณจะมีความกล้าในการเริ่มความสัมพันธ์แบบสุดๆ ใครที่คุยคุยกันอยู่ จะมีการเลื่อนสถานะที่รวดเร็วและชัดเจนมากค่ะ ความน่าสนใจอีกอย่างคือ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และเจ้าเรือนคู่ครอง ปีนี้ส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดสูงมาก เสน่ห์ของเมษปีนี้ไม่ใช่แค่หน้าตานะคะ แต่มันมาจากการที่คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะดูแพง ดูเลอค่า จนคนดีๆ อยากเข้าหา เป็นการดึงดูดด้วยคุณภาพ ไม่ใช่แค่แรงดึงดูดชั่วคราวค่ะ นอกจากนี้ ดาวพลูโตอยู่ในเรือนแห่งสังคม และดาวเสาร์และเนปจูน ย้ายทับลัคนา ตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เมษดูเท่และภูมิฐานขึ้นกว่าปีไหนๆ ปีนี้คุณจะไม่ใช่แค่เด็กซนๆ อีกต่อไป แต่คุณจะดูเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบ มีความโดดเด่นในวงสังคม ซึ่งความมั่นคงทางบุคลิกนี้แหละค่ะ ที่จะดึงดูดคนที่พร้อมสร้างครอบครัวเข้ามาหาคุณ แต่ครูต้องเตือนนิดนึงนะคะ ด้วยความที่ความรักในปีนี้ทำงานแรงมาก คุณอาจจะเจอทั้งคนที่ใช่ และคนที่ทำให้แค่ตื่นเต้น โจทย์ของเมษปีนี้คือต้องแยกให้ออกค่ะ ถ้าคุณใช้สติเลือกไม่หลงไปกับความหวือหวาชั่ววูบ รับรองว่าปีนี้เมษเลิกโสดได้แน่นอนค่ะ ขยับเข้าใกล้อันดับหนึ่งเข้าไปทุกที มาถึงรองแชมป์อันดับ2ค่ะ ขอยกให้ลัคนาราศีมังกร คือถ้าใครรอลุ้นเรื่องแต่งงานหรือสร้างครอบครัว ปี 2026 นี้ มังกรยืนหนึ่งเลยค่ะ เพราะธีมปีนี้คือ ความรักต้องลึกและจริง ซึ่งเข้าทางคนจริงจังอย่างมังกรที่สุด จุดเปลี่ยนสำคัญคือ ดาวพฤหัสบดีที่เคลื่อนจากกรกฎเข้าสู่สิงห์ ช่วงปี 2025 ความสัมพันธ์จะถูกทดสอบเรื่องความมั่นคงและความจริงใจ แต่พอเข้า 2026 ปุ๊บ มันจะไม่ใช่รักแบบผิวเผินอีกต่อไป เพราะเมื่อความรักเข้าสู่เรือน 8 เรือนแห่งความผูกพันระดับลึกและการรวมชีวิตเข้าด้วยกัน มังกรปีนี้จะเกิดสองภาพชัดเจนค่ะ ถ้าคู่ไหนที่รักกันดีอยู่แล้ว ปีนี้จะพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงาน สร้างบ้าน หรือจดทะเบียนสมรส แต่ถ้าคู่ไหนที่สั่นคลอน จักรวาลจะบังคับให้เคลียร์ออกไปเลยค่ะ เพื่อเปิดทางให้คนใหม่ที่ใช่กว่าและลึกซึ้งกว่าเข้ามาแทนที่ เหตุผลที่ทำให้มังกรเด่นเรื่องแต่งงานกว่าราศีอื่น คือดาวเสาร์ดาวประจำตัว และเนปจูนย้ายเข้าเรือนที่ 4 เรือนครอบครัวค่ะ เรือน 4 คือรากฐานของชีวิต ดาวเสาร์คือความรับผิดชอบ และเนปจูนคือความฝัน เมื่อมารวมกันตรงนี้มันคือคำสั่งจากฟ้าว่า ถึงเวลาทำให้ฝันเรื่องครอบครัวเป็นจริง ปีนี้มังกรจะไม่ได้มองหาแค่แฟนที่เดินควงแขน แต่คุณจะมองหาพ่อของลูก หรือแม่ของลูก คนที่พร้อมจะมาช่วยกันสร้างครอบครัวที่มั่นคง และสร้างรากฐานชีวิตไปด้วยกันจริง ๆ ค่ะ สุดท้ายคือดาวยูเรนัส ย้ายจากเรือน 5 เข้าสู่เรือน 6 หลังจากที่อยู่เรือนที่ 5 มา 7 ปี ให้คุณเรียนรู้รสชาติความรักมาเต็มที่แล้ว พอย้ายเข้าเรือนที่ 6 มันคือการเข้าสู่โหมด ดูแลกันจริง ใช้ชีวิตจริงค่ะ นี่คือจังหวะที่ความสัมพันธ์ถูกยกระดับจากแฟนมาเป็นคู่ชีวิตค่ะ ความรักอาจจะไม่หวือหวาเหมือนตอนจีบกันใหม่ๆ แต่มันคือความอุ่นใจที่มีคนคอยดูแล ยามเจ็บไข้ได้ป่วย ยามเหนื่อยจากงาน นี่แหละค่ะ คือรักแท้ที่มังกรตามหา สิ่งเดียวที่ครูเป็นห่วงคือ ชาวมังกรเป็นคนมาตรฐานสูง อย่าให้ความเคร่งครัด หรือความคาดหวังกลายเป็นความกดดันในความสัมพันธ์นะคะ ปีนี้ต้องหัดอ่อนโยนกับหัวใจให้มากขึ้น แล้วบ้านที่คุณสร้างจะเป็นบ้านที่มีความสุขที่สุดค่ะ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งค่ะ ราศีที่เป็นตัวเต็งแบบนอนมาเลยในปี 2026 ขอยกตำแหน่งนี้ให้ลัคนาราศีกุมค่ะ เหตุผลที่ครูให้กุมขึ้นแท่นเบอร์หนึ่ง เพราะแกนความสัมพันธ์ของเขาถูกกระตุ้นแบบตรงจุดที่สุดในปีนี้ค่ะ หมุดหลักที่สำคัญที่สุดคือ ดาวพฤหัสเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนคู่ครองของชาวกุมพอดี พฤหัสคือดาวแห่งการขยาย ความชัดเจน และการยอมรับ เมื่อเข้ามาเล็งลัคนา มันเหมือนจักรวาลกำลังตะโกนบอกว่า ถึงเวลามีความสัมพันธ์ที่เรียกชื่อได้แล้ว ความหมายในปีนี้ชัดเจนมากค่ะ คนที่คบคบดูใจกันมา จะเริ่มมีการคุยเรื่องสถานะแบบจริงจัง ส่วนคนโสดที่มีคนวนเวียนเข้ามา ปีนี้จักรวาลจะคัดกรองให้เหลือแต่คนที่พร้อมจริง คุณมีเกณฑ์จะเจอคนที่คบแล้วรู้สึกว่าใช่ และมองเห็นภาพอนาคตที่ไปต่อด้วยกันได้ค่ะ สิ่งที่ครูชอบมากคือเส้นทางก่อนจะมาถึงจุดนี้ค่ะ กุมไม่ได้อยู่ดีๆ ก็โชคดี แต่ผ่านกระบวนการมาอย่างหนักแน่น ตั้งแต่ปี 2023 คุณเริ่มตั้งสมดุลรากฐานหัวใจ สร้างความปลอดภัยทางอารมณ์ เห็นคุณค่าในตัวเอง ปี 2024 เริ่มทดลองรัก และเรียนรู้ความเป็นตัวเองในความสัมพันธ์ ปี 2025 เติบโตขึ้นด้วยการปรับตัวและดูแลกันในชีวิตจริง พอเข้า 2026 นี้ มันคือความรักที่สุกงอม ไม่ใช่รักที่เกิดจากความเหงา แล้วคว้าใครก็ได้มาคบค่ะ แปลง่ายๆ คือ คุณพร้อมแล้วค่ะ พร้อมทั้งวุฒิภาวะ พร้อมทั้งหัวใจ รักครั้งนี้จะเป็นรักที่มีคุณภาพ เพราะคุณผ่านบทเรียนมาครบทุกบทแล้วค่ะ อีกจุดที่ทำให้กุมปี 2026 แตกต่างจากเดิม คือพลังของดาวยูเรนัส และเสาร์เนปจูน ครูมองว่าปีนี้กุมจะไม่กลับไปคบแบบเดิม เพราะทั้งการเติบโตด้านตัวตน และความชัดเจนในการสื่อสารทำให้คุณเลือกคนที่เข้ากับชีวิตจริงของคุณได้มากขึ้นค่ะ
ผลลัพธ์ของชาวกุมปีนี้คือ คุณจะได้สละโสดแบบคบแล้วชัด เปิดตัวได้และไปต่อเป็นคู่จริงจัง แต่ที่แพงที่สุดคือ คุณจะมีความสุขในความสัมพันธ์นี้ โดยที่คุณยังเป็นตัวเองได้ 100%ค่ะ เรื่องเดียวที่ครูอยากฝากชาวกุมไว้คือ ด้วยความเป็นตัวของตัวเองที่สูงขึ้น อย่าให้ความเป็นอิสระกลายเป็นการเว้นระยะห่างจนอีกฝ่ายไม่มั่นใจนะคะ ปีนี้ยิ่งความสัมพันธ์ชัดเจน ยิ่งต้องสื่อสารขอบเขตให้ดี บอกเขาไปตรงๆ ว่าเราต้องการพื้นที่ส่วนตัวแค่ไหน แต่ก็ยังรักเขาเหมือนเดิม แค่นี้รักก็รุ่งโรจน์แล้วค่ะ ครบแล้วนะคะกับ Top 5 ราศีที่ดวงความรักมาแรงที่สุดในปี 2026 ยินดีล่วงหน้ากับทุกราศีเลยนะคะ ส่วนราศีอื่นๆ ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ ดวงดาวหมุนเปลี่ยนตลอดเวลา ใครที่ไม่ได้ติดอันดับ ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีความรักดีๆนะคะ เพียงแต่จังหวะของ 5 ราศีนี้เขาเด่นชัดเป็นพิเศษจริง ๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องครูแหม่มด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ